คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลทูเดย์กันอีกครั้งนะครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วง สอง ตัวชัวร์ไปกับแจ็คบอลทูเดย์ครับผลงาน สามสี่ วันที่ผ่านมาของเราต้องเรียกได้ว่าสุดประทับใจจริงๆครับโครงการนะครับแตกวันเว้นวันกันเลยทีเดียวเสื่อมการเรื่องการลุยตลาดสดครับก็มีเข้ามากกว่าไม่หลุดกันเช่นเดิมครับเดี๋ยววันนี้นะครับใครที่อยากลุยตลาดสดไปกับแจ็คบอลทูเดย์ครับสามารถติดตามรับชมได้ในเวลาตีหนึ่งครึ่งเป็นต้นไปแต่ถ้าใครอยากลุยตลาดสดกับแจ็คบอลทูเดย์ตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับก็สามารถปัดขวาเข้ามาได้เลยครับที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์หรือ แอท เอฟ ที หนึ่งเก้า ครับเข้ามาลุยตลาดสดเข้ามารับโครงการเข้ามารับตัว วี พี เน้นๆนะครับต้องบอกได้ว่ามีเข้ามากกว่าไม่หลุดอยู่กับแจ็คบอลทูเดย์สุดประทับใจกันทุกคนครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยววันนี้สองตัวชัวร์มีอะไรกันบ้างอย่าลืมนะครับกดช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแจ็คบอลทูเดย์นะครับได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ให้กับ เอฟ ซี แจ็คบอลทูเดย์ไปกันทุกวันครับซึ่งวันนี้ครับฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆครับเป็นคู่ระหว่างนาโปลีนะครับเจอกับกาญารี่ต้องบอกว่ากาญารี่นะครับชั่วโมงนี้นะครับอันดับคะแนนนะครับไม่ได้ลุ้นอะไรเตะให้ตามโปรแกรมเท่านั้นครับเพราะว่าตอนนี้กาญารี่อยู่ในสี่โอกาสตกชั้นเนี่ยไม่มีเป็นที่แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และโอกาสที่จะไปในศึกยุโรปก็ไม่มีทางครับวันนี้คงจะมีการ rotation ผู้เล่นให้ตัวนักเตะอื่นๆนะครับได้สัมผัสบรรยากาศในนัดสุดท้ายในศึกกัลโช่เซเรียอาส่วนนาโปลีก็ต้องเรียกว่าเงื่อนไขบังคับครับวันนี้จะต้องเก็บสามคะแนนเท่านั้นครับเพื่อหวังอันดับคะแนนเนี่ยครับ ได้คว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีเพราะว่าถ้าวันนี้ไม่สามารถเก็บสามคะแนนได้โอกาสที่จะถูกอินเตอร์มิลานนะครับแซงนัดสุดท้ายเนี่ยมีสูงครับเชื่อได้เลยว่าวันนี้นาโปลีสามคะแนนมีให้อย่างแน่นอนแล้ววันนี้นะครับ rate ราคานะครับเป็นนาโปลีครับเปิดมาที่ หนึ่งจุดห้าทับสอง ลูกแรกครับถ้ามาไวรับรองนะครับไหลเป็นน้ำเพราะนัดสุดท้ายครับต้องโฟกัสเป็นพิเศษโอกาสที่นาโปลีจะชนะมากกว่าสองประตูนั้นมีสูงจริงๆครับขอเลือกเชียร์ไปที่นาโปลีก็แล้วกันครับส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นศึกลาลิก้าสเปนคู่ระหว่างเรอัลเบติสนะครับเรอัลเบติสตอนนี้อยู่อันดับหกของตารางเจอกับบาเลนเซียบาเลนเซียเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่อยู่กลางตารางอันดับพื้นที่ยุโรปเนี่ยไม่มีทางที่จะไปถึงแน่นอนและการตกชั้นก็ต้องบอกว่ารอดตกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถึงแม้ว่าวันนี้นะครับโปรแกรมของบาเลนเซียนะครับจะไม่มีให้ลุ้นอะไรแต่การที่เจอกับเรอัลเบติสอันดับหกต้องมองว่าเรอัลเบติสอันดับหกนะครับโอกาสไปลุ้นที่ยุโรปนะสูงแต่อย่าลืมว่าเรอัลเบติสนะครับมีโปรแกรมสำคัญในนัดชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์อยู่วันนี้นะครับเรอัลเบติสนะครับอาจจะมีการสลับผู้เล่น rotation นะครับเพื่อเก็บตัวหลักๆนะครับเอาไว้ในนัดชิงชนะเลิศโอกาสคู่นี้นะครับจะลงเอยด้วยการเสมอเนี่ยมีสูงเพราะว่าจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับเรเรอัลเบติสคงจะไม่ค่อยกล้าแลกสักเท่าไหร่เพราะถ้ามีผู้เล่นเจ็บไปนะครับนัดชิงชนะเลิศนัดสำคัญนะครับมีโอกาสที่จะพลาดท่าพ่ายให้กับเชลซีได้วันนี้ผมเชื่อว่าเรอัลเบติสนะครับ จะประคองเกมนะครับไม่ให้เป็นแพ้ แล้วก็มีโอกาสที่จะไม่ชนะสูงครับ คู่นี้เชื่อว่าจะเสมอกันไปแบบ no score ครับ ถึงจะมีผู้ชนะขอเลือกเป็นทีมเยือนอย่างบาเลนเซียก็แล้วกันครับสองตัวชัวร์ที่น่าเชียร์วันนี้ครับ เลือกไปที่นาโปลีจะสามารถคว้าสามคะแนน และคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ ส่วนอีกคู่ครับบาเลนเซียจะไม่แพ้เรอัลเบติสเป็นอย่างน้อยครับสำหรับแนวทางเพิ่มเติมมากกว่านี้ ถ้าอยากได้มากกว่า สอง ตัวชัวร์หน้าช่องครับ อย่าลืมครับ ปัดขวาเข้ามาได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ รับรองครับ มีดีมากกว่า สอง ตัวชัวร์กันแน่นอนครับ เพราะวันนี้เราจะจัดโครงการแบบจัดหนักจัดเต็มและลุยตลาดสด แบบเรียลไทม์ตั้งแต่เวลาตีหนึ่งครึ่งเป็นต้นไปครับ ฝากกันด้วยครับ สอง ตัวชัวร์นาโปลีและบาเลนเซีย จะสร้างความประทับใจให้กับ เอฟ ซี แจ็คบอลทูเดย์กันนอน ให้ทุกระบบจบที่แจ็คบอลบอลทูเดย์ไร